รู้สึกว่าพอใจค่ะเพราะว่าคลินิกสะอาดแล้วก็คุณหมอใจดีมือเบาด้วยค่ะ กิติยาพรกุลเป่งค่ะ ชื่อเล่นชื่อแบมค่ะ วันนี้มาทำจมูกกับคางค่ะ เพราะว่าเป็นคนแบบว่าหน้าสั้นจมูกไม่ค่อยมีมิติค่ะ ไม่มีดั้ง ก็ตอนแรกอยากทำจมูกใช่ไหมคะ ก็เลย search เข้าไปในอินเทอร์เน็ตนะคะแล้วก็เจอของคุณหมอขึ้นมาเป็นโฆษณาใน YouTube ก็เลยกดเข้าไปแล้วแบบเห็นรีวิวน่าสนใจค่ะ แล้วคุณหมอก็น่าจะใจดีด้วยก็เลยมาทำที่นี่ค่ะ คุณหมอบอกว่ามีแบบว่าเทคนิคการบล็อกเส้นประสาท แล้วก็มีพวกจมูกให้เลือกหลายแบบ มีคางให้เลือกหลายอย่าง แล้วก็คุณหมอเขาแบบว่าดีไซน์หน้าให้เราได้ค่ะ ก็รู้สึกว่าพอใจค่ะดีชอบค่ะเพราะว่าหมอบอกว่าอันนี้เป็นทรง slope ปลายพุ่งค่ะ แล้วก็ใช้คางยาวด้วยน่าจะรับกับหน้าได้ดี ไม่เลยค่ะ เจ็บแค่ตอนฉีดยาค่ะ ก็อยากให้มาทำที่นี่กันเยอะๆค่ะ เพราะว่าคลินิกสะอาดแล้วก็คุณหมอใจดีมือเบาด้วยค่ะ